มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขอั้นอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เป็นเลขสองตัวทั้งหมดนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไปกันต่อค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับงวดนี้แล้วนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ